บ่มีไผเชื่อว่ามันสิดีเป็นได้ป่านนี้อันเรื่องนั้นนี่มันบ่มีไผได้ยินบ่มีไผเว้า ก็เว้ามา7-8 ปีก็บ่มีคนฟังคือกัน เพราะฉะนั้นครับเพราะฉะนั้นมันสิจบหมดอยู่ในนี่ สงสัยหยังอยู่บ่บัดนี้คันเว้าเรื่องนี้มันง่ายคือง่ายป่านนี้มันสงสัยหยังบ่เอาสงสัยแล้วถามมาเบิ่งดู ว่ามันเป็นแนวใดแนวใดมีไผสงสัยหยังบ่
ก็ตัวที่ว่าที่มันเป็นไอ้ กลิ่นที่มันฟุ้งๆใส่เขาดังนะครับ
นั่นคือแอมโมเนีย
อันนั้นเสียวใช่ครับแม่น
มันจะเอาไปสังเคราะห์เป็นอะมิโน เขาก็สอนกันผิดว่ามืดประเทศว่าคันเฮ็ดปุ๋ยแล้วมีอันนี้เกิดมาแล้วอย่าใส่เด้อ อย่าเฮ็ดต่อเด้อมันสิระเหยหายไปในอากาศเหมือนมันบ่แม่น เพราะเขาบ่ฮู้เรื่องนี้
บ่ผมก็ยังเสียวอยู่คือจั่งไอ้เราเอาปุ๋ยตัวนี้ครับไปใส่ในใต้ต้นไม้ หญ้ามัน
สิตายทันที
ใช่แต่ว่ามันบ่ส่งผลกับใบพืชที่เราปลูกบ่
บ่
อา
คันวิธีแก้ก็คือตัวคนให้น้ำทันที พอมีคนเอาไปรักษาต้นทุเรียนที่เป็นไฟทอปธอร่านี่เปื่อยน้ำเยิ้มออกมาแล้วนิ้วมือเคลียเป็นขุยตายทุกที่เมื่อต้นเลย เขาก็คอยเป็นผสมเป็นขี้ตมเหลวๆเอามือลูบเทื่อเดียวแห้งเลยแล้วก็ทาเทื่อเดียวเท่านั้นแตกยอดออกมาใหม่ หลายเทื่อเราก็บ่แม่นเทื่อเดียวอันนี้ แล้วอยู่สุราษฎร์นี่ทุเรียน30กว่าปี ที่ตายหมดสวนพ่อแม่